ตอนกลางคืนแบบนี้ แล้วทำไมมันเงียบแบบนี้เนี่ย น่ากลัวจริง
ทีไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัว พี่ ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวคืนเนี้ยพี่อยู่เวรเป็นเพื่อนเอง
พี่มาอยู่เป็นเพื่อนเราตลอดเลยอะ เราขอบคุณมากนะ ที่นี่ไม่มีใครสนใจเราเลย เราเป็นเด็กใหม่ ที่มีแต่คนแกล้ง
เป็นพี่ไง
พี่ไม่อยากแกล้งเราเหรอ
อยากอยู่ข้างๆมากกว่า ไม่อยากให้ที่อยู่คนเดียวแล้ว
ในบทตรงเนี้ยมันต้องจูบอ่ะ น้องสะดวกใจที่จะเล่น love scene หรือเปล่า พี่อยากให้น้องตัดสินใจตรงนี้เลยอะนะครับเพราะมันมีผลต่อความรู้สึกของน้องทั้งสองอ่ะ พี่อยากให้สมัครใจอะครับไม่ใช่การบังคับ
นายว่าไง อยากได้งานนี้เปล่า
ถ้าได้ก็ดีเหมือนกันนะ ถ้ามีโอกาสสักครั้ง ก็อยากลองเป็นดารากับเขาดูบ้างอะ แล้วพี่ภูอะ
เรายังไงก็ได้อะ ถ้าเป็นผลดีต่อรายงานอะนะ เราทำได้หมด งั้นขอโทษนะ